สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ ทุกสายตาในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านของเราจับตาไปที่พายุโซนร้อน Lion Rock ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาของเราก็ออก ประกาศฉบับที่ 13 ลงวันที่ 9 ตุลาคมวันนี้ครับ วันเสาร์ที่ 9 ตุลาเลย และรายงานว่าเมื่อ 16 นาฬิกาวันนี้เองเมื่อบ่าย 4 โมงนี้เองนะครับ เพิ่งผ่านไปได้ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยพายุโซนร้อน Lion Rock มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเกาะไหหลำหรือไหหนานของจีน อยู่ที่ละติจูด 20.0 องศาเหนือลองกิจูด 109.6 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดตอนนี้เนี่ยที่ใกล้ๆกับศูนย์กลางอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ พายุนี้เคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ช้าๆกรมอุตุคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่อ่าวตังเกีย ก็คือบริเวณเวียดนาม และขึ้นฝั่ง เวียดนามตอนบน ช่วง 10 ถึง 11 ก็คือพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้กับวันที่ 11 คือวันอาทิตย์ กับวันจันทร์ จะอ่อนกำลังลงตามลำดับ จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงเวลานี้คือพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนมากจะเป็นตอนบนของภาคอีสานครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เราต้องมองทั้งสองนะครับฝั่งทางอีสานของเรากับฝั่งทางใต้ ทางใต้นั้น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย สองฝั่งเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะแรงขึ้นครับ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงก็ประมาณ 2 เมตรนี่แหละครับ อ่าวไทยตอนล่างนี่ จะ สูงประมาณ 1-2 เมตร ฉะนั้นจึงเตือนให้ ชาวประมงระมัดระวังตัว นี่เป็น คำเตือนที่มาจาก กรมอุตุนิยม วิทยา ล่าสุด ขณะเดียวกันเราต้องจับตาดูครับอย่างแผนที่นี้มาจาก ทีมกรุ๊ป ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นบริษัทที่ปรึกษาเรื่องน้ำนี่แหละครับ ให้เห็น ถึง ทิศทางของ Lion Rock ที่ว่านี้ครับ เป็น โอกาสที่สำคัญนะครับที่ต้องประเมินแล้วก็ต้องวัดกัน ว่า ขณะนี้เนี่ยอยู่ในสถานภาพอย่างไร เพราะว่ามีความสำคัญที่เราจะต้องติดตาม และก็ จับรายละเอียดเพราะว่าระดับน้ำนั้นยังน่ากังวลพอสมควร โดยเฉพาะณวันนี้ขณะที่เรา ติดตามจับดูความเคลื่อนไหวของไลออนร็อกนั้น ระดับน้ำตั้งแต่อยุธยาลงมาถึงกทม.ก็ยังมีหลายจุดที่น่ากังวลภาคใต้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ต้องเตรียมตัวกันแหละ คุณชวลิตจันทรรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส เป็นผู้บริหารคนสำคัญของกลุ่มทีมกรุ๊ปเนี่ย ได้เขียน เพิ่มใน Facebook ของท่านครับว่าภาคอีสานมีโอกาสที่ฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 19 ก็คือวันจันทร์ ทำไมจึงคิดอย่างนั้นเพราะว่านี่คือแผนที่ที่ทีมกรุ๊ปนำเสนอมานะครับ ถ้าดูก็จะเห็นทิศทางของ พายุ Lion Rock และ ถ้าดูรายละเอียดก็จะเห็นว่าทำไม คุณชวลิตจึงบอกว่า อีสานมีฝนตกหนักต่อเนื่อง 11 ถึง 19 เลยนะครับ เป็นเวลาถึง 7-8 วันกว่า 1 สัปดาห์ เพราะมีทั้ง depression และพายุ หลายลูกครับ พายุหลายลูกด้วยนะครับ พายุ Lion Rock คาดว่าจะถึงไทยวันที่ 10 คือพรุ่งนี้ถึง 12 มีฝนปานกลางถึงหนัก ทางอีสานเหนือและอีสานตอนกลาง จะตามมาด้วยพายุ คมปาสุครับ นี่พายุลูกใหม่นะครับ คมปาสุ คมปาสุนี่คาดว่าจะมาถึงไทย 13-15 ตุลา อาจจะทำให้มีฝนตกปานกลางกระจายตัวในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันตกและภาคตะวันออก และจะมีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆกระจายตัวอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ อาจจะมีพายุ depression ที่อาจจะมาถึงไทย 17-19 อาจจะมีฝนตก มีผลกระทบเหมือนพายุ คมป่าสุด้วยก็แปลว่าจะมีอีก2ลูกนอกจากไลออนร็อกแล้วนี่นะครับของทีมกรุ๊ปเขามอนิเตอร์ติดตามอยู่เนี่ย ก็จะมีอีก2ลูก ถ้าดูแผนที่นี้ก็พอจะเริ่มเห็นการก่อตัว ของพายุ ที่ กำลังพูดถึง เคมปาสุ ลูกที่1ก็คือ Lion Rock นะครับ ส่วนลูกที่2นั้น พายุ โซนร้อน คอมพาสุ และก็ที่ 3 นั่นคือพายุ depression หมายเลข 19 ยังไม่มีชื่อ หมาย Lion Rock เนี่ยหมายเลข 17 เคมปาสุที่กำลังจะก่อตัวขณะนี้ หมายเลขที่ 18 แล้วก็ยังมี depression ซึ่งจะเป็นหมายเลขที่ 19 ถึงไทย ช่วงวันที่ 16 ถึง 19 ดังนั้นถ้าเรามองยาวไปเลยตั้งแต่วันจันทร์ ตั้งแต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ย วันที่ 10 บวกไปถึง 19 เลยครับจะมีฝนตก ในหลายๆจุดอีสาน ตะวันออกและตะวันตกและถ้าเราไม่ลืมภาคใต้ลมมรสุมด้วยเนี่ย มันก็จะเห็นภาพรวมใหญ่เลยครับ คุณชวลิตเขียนว่าพายุไลออนร็อกเบอร์ 17 สิงโตฮ่องกงเนี่ย สิงโตหินหรือว่าหินสิงโตเนี่ยถ้าเป็นไลออนร็อกเนี่ยต้องหินนะครับ เป็นหินที่มีหน้าตาคล้ายกับสิงโตที่ฮ่องกง เป็นพายุลูกที่ 17 ของปีนี้ ก่อตัวบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนที่ทำให้ฝนตกหนักในตอนกลางของฟิลิปปินส์ตั้งแต่ 5 ตุลาแล้วครับและเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือผ่านทะเลจีนใต้ คาดว่าทวีความแรง เป็นพายุโซนร้อนขึ้นฝั่งทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกาะไหหลำ ก็นี่แหละครับ 8-9 ตุลาคือเมื่อวานกับวันนี้แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression เคลื่อนตัวไปขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่ฮานอย ประมาณ วันพรุ่งนี้ครับแล้วก็จะเคลื่อนเข้าลาว และผลต่อไทยเป็นยังไง อาจารย์ชวลิตบอกว่าวันที่ 10 ถึง 12 ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันอังคารเนี่ยจะมีฝนตกปานกลางถึงหนัก ที่ไหนบ้างครับ นครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามและมีฝนตกปานกลางในพื้นที่อีสานทั้งภาคเลยครับ แล้วจะเป็นมีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆกระจายตัวอยู่ทางภาคอีสานด้วย พื้นที่เสี่ยงจะเกิดน้ำท่วม เสี่ยงจะเกิดน้ำท่วมนะครับตามการพยากรณ์ของ ทีมกรุ๊ปบอกว่าอำเภอนาว่าศรีสงครามท่าอุเทน พื้นที่โดยรอบภูพาน อำเภอพันนานิคม เมืองสกลนคร โคกศรีสุพรรณอ่างน้ำอูนโพนพิสัยเมืองอุดรธานี เสลภูมิ พื้นที่ที่อยู่สองตลิ่งลำน้ำชีตั้งแต่โกสุมพิสัยมหาสารคามไปจนถึงเมืองยโสธรครับ นั่นเป็นลูกที่ 17 ส่วนลูกที่ 18 อันนี้ชื่อใหม่แล้วนะครับคมปาสุ คมปาสุนี่คือหมู่ดาววงเวียนญี่ปุ่นนี่เป็นชื่อของญี่ปุ่น เจ้าไลออนร็อกเนี่ยชื่อฮ่องกง คัมปาซูนี่เป็นชื่อญี่ปุ่นแหละ แปลว่าหมู่ดาววงเวียนครับ คอมปาซูเนี่ยก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกพายุลูกที่18ของปีนี้ เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก คาดว่าจะทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ตอนบนของฟิลิปปินส์ ก็ประมาณวันที่11วันจันทร์เคลื่อนที่ทำให้ฝนตกหนักในตอนใต้ของจีนเหนือเกาะไหหลำ ก็ประมาณ12ตุลาคือวันอังคาร อาจารย์ชวลิตบอกว่าต้องติดตามให้ใกล้ชิดว่าพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งเวียดนามที่กรุงฮานอยหรือเมืองวินหรือว่าเมืองดานัง อาจจะสลายตัวไปประมาณ 13-14 ตุลาอาจจะสลายตัวได้ ผลต่อประเทศไทยเป็นยังไงครับ คอมปา ซูนี่จะทำให้มีฝนตก 13-15 วันพุธถึงวันศุกร์ ปานกลางกระจายตัวมีฝนตกหนักเป็นบริเวณเล็กๆเป็นหย่อมๆกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตะวันออกตะวันตก ก็ระบุได้เลยครับว่าจังหวัดอะไรบ้างกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ และพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ระบุลงไปครับอำเภอนาว่าศรีสงคราม ท่าอุเทน พื้นที่โดยรอบ ภูพานอำเภอพันนานิคมเมืองสกลโคกศรีสุพรรณอ่างน้ำอูนโพธิพิสัยเมืองอุดรเสลภูมิพื้นที่สองตลิ่งแม่น้ำชี นี่ก็จะคล้ายๆกับผลที่จะกระทบจากลูกแรก ลูกที่3ล่ะ พายุ depression หมายเลข19ยังไม่มีชื่อ ก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้คาดว่าจะไปทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ตอนใต้ของเมืองดานังเวียดนามนะครับ ประมาณ17ตุลา ก็จะเป็นวัน อาทิตย์หน้า17ตุลาแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปทำให้ฝนตกหนักในตอนใต้ของลาว ต้องติดตามให้ใกล้ชิดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อน ตัวไปทิศทางใดแน่อาจจะสลายตัวประมาณวันที่18ดังนั้นผลที่มีก็คือฝนครับ ก็จะมีเมืองจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและประจวบคีรีขันธ์พื้นที่เสี่ยงก็จะเป็นชุดเดียวกัน ที่มีการ ระบุถึงมาก่อนหน้านี้นี่คือคำพยากรณ์อากาศที่เสริมของกรมอุตุนิยมที่บ่ายวันนี้มีคำเตือนออกมาของทีมกรุ๊ปลงรายละเอียดเพิ่มเติมครับดังนั้นจึงน่าสนใจ ว่าจะ ทำให้ เราต้องตั้งหลักรอและพยายามที่จะไม่ ประมาทเป็นอันขาดครับเพราะว่ามันหมายถึงว่าเรากำลังจะต้องเจอกับสถานการณ์ ที่น่ากังวล สถานการณ์ที่ เราไม่สามารถจะบอกได้ล่วงหน้าแต่ว่า ถ้าหาก เรา เกาะติดรายละเอียดอย่างที่ทีมกรุ๊ป นำเสนอเช่นนี้เนี่ยน่าจะทำให้ มีประเด็นปัญหา ที่ เราสามารถจะแก้ได้ก่อนที่จะ เกิด สถานการณ์ที่ น่ากังวลทั้งหลาย ภาวะเช่นนี้เราต้องมองควบคู่กันไปกับเรื่องโควิดครับ เพราะว่าโควิดใน อาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้านั้นก็จะมีประเด็นของการฉีดวัคซีนให้กับเยาวชน ว่าจะมีการฉีดมากพอที่จะเปิดโรงเรียนวันที่1พฤศจิกายนได้หรือไม่ เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาย้ำครับว่าวัคซีนไฟเซอร์นั้นเนี่ยมีเพียงพอสำหรับนักเรียน สัปดาห์หน้า จะมาเข้าไทยอีก 1.5 ล้านโดส ตัวไฟเซอร์ที่ฉีดให้นักเรียนนี่แหละครับเป็นประเด็น ที่มีทั้งข่าวลวงข่าวปลอม ว่าไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กแต่ว่าดูเหมือนว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะออกมายืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่มีปัญหา มีพอแน่1 2ไม่อันตราย อย่างที่เป็นข่าว สัปดาห์หน้าจะมีไฟเซอร์เข้ามาให้อีก 1.5 ล้านโดส ตอนนี้ฉีดไปแล้ว 1.5 แสนคน 150,000 คน 150,000 คนนี้พบว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ3รายเท่านั้น ยืนยันว่าไม่ฉีดให้เด็กต่ำกว่าอายุ 12 ต้องรอบริษัทยื่นเอกสารเพิ่มมาด้วย คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค พูดถึงเรื่องนี้เลยครับบอกว่า ภาพรวมเลยฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นอีกเมื่อวานนี้ 900,000 กว่าโดส แต่นั้นสะสมตอนนี้58ล้านโดส เข็มแรก สะสม34ล้าน เท่ากับ 47.5% เข็ม2 22ล้านโดสคิดเป็น 31.2% เข็ม3ฉีดไปแล้ว 1.6 ล้านโดสคิดเป็น 2.3% คาดว่าในขณะนี้ จากนี้ไป ถึงสิ้นตุลาน่าจะได้เป้าหมาย คือจะสามารถฉีดวัคซีนให้คนไทยได้อย่างน้อย 60% ของประชากร ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ วัคซีนที่ฉีดมากที่สุดนั่นคือแอสตราเซเนกาครับ 26 ล้านโดส รองลงมาคือซีโนแวค 20 ล้านโดส ซีโนฟาร์ม 9 ล้านโดสไฟเซอร์ 1.7 ล้านโดส แต่ว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่ประเทศไทยสั่งซื้อทั้งหมดนั้นเนี่ยมี 30 ล้านโดสนะครับ ทยอยกันเข้ามาทุกสัปดาห์ขณะนี้ล็อตแรกที่เข้ามาปลายเดือนกันยา เดือนที่ผ่านมาเนี่ย2 ล้านโดส ส่งไปฉีดให้กลุ่มนักเรียนอายุ 12-17 ต่ำกว่า 12 ไม่ฉีดนะครับ ล่าสุดนี่ล็อตที่ 2 ที่จะมาถึงวันที่ 6 ตุลาผ่านมาแล้วเนี่ยเข้ามาอีก 1.5 ล้านโดส แปลว่า 2 ล้านโดสปลายเดือนที่ผ่านมา และเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาเข้ามาอีก 1.5 ล้านโดสก็เป็น 3.5 ล้านโดส รับตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยแล้ว ปรากฏว่า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ยืนยันว่าปลอดภัยตรวจแล้ว และส่งไปสมทบที่โรงพยาบาลในภูมิภาคเพื่อฉีดให้กับนักเรียนเพิ่มขึ้น วันที่ 13 ตุลา วันพุธที่จะถึงนี้ และจะเข้ามาอีก 1.5 ล้านโดส หมายความว่าวันพุธหน้าจะเข้ามาอีก 1.5 ล้านโดสขณะนี้กลุ่มนักเรียนฉีดเข็มแรกแล้ว 150,000 คน เท่ากับ 3.3% เพราะว่าตอนนี้ฉีดให้กับนักเรียนไปแล้ว 150,000 คุณหมอโสพลบอกว่าภาพรวมของการฉีดวัคซีนสะสมประเทศไทยในพื้นที่ที่มีการระบาดโควิด ซึ่งถือว่าเป็นสีแดงเข้มนั้นเนี่ยทั้งหมด 29 จังหวัด ครอบคลุม เข็มที่ 1 62% แล้วกทม.ครอบคลุมมากที่สุด รองลงมาปทุมธานี ประมาณ 65% ขณะนี้วัคซีนสุดหลักในประเทศไทยคือซีโนแวคตามมาด้วยแอสตราเซเนกาห่างกัน 3 สัปดาห์ดังนั้นเวลาเพียง 3 สัปดาห์สามารถจะฉีดวัคซีนได้ครบ 2 เข็มมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนี่คือสูตรใหม่นะครับ คุณหมอโสพลพูดถึง กรณีการฉีดไข้ครับ ที่ยังมีคนสงสัยอยู่เนี่ย บอกว่าต้องรอให้ที่ประชุม ของกระทรวงสาธารณสุข EOC เนี่ย วันจันทร์จะประชุมครับ มีแนวโน้มที่จะมีสูตรไข้เพิ่มขึ้นอีก คืออะไรครับแอสตราเซเนกาตามด้วยไฟเซอร์ นี่ก็เป็นสูตรที่ผมเข้าใจว่าที่ยุโรปที่อเมริกามีการลองฉีดไข้แล้วครับ แอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 เข็ม 2 เป็นไฟเซอร์ เหตุผลหลักคือมียอดวัคซีนไฟเซอร์เข้ามามากในช่วงเดือนตุลา จึงต้องใช้วัคซีนให้เกิดประโยชน์สูงสุด และแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์ก็มีจำนวนมากพอๆกัน ส่วนซีโนแวคที่เหลือใช้ฉีดเดือนตุลานี้คงจะหมด ผู้ที่ฉีดแอสตราเซเนกาครบ 2 เข็มนั้นในต่างประเทศยังไม่มีการฉีด booster ดังนั้นต้องรออีกระยะหนึ่งเพราะภูมิอยู่ได้นานกว่าฉีดไฟเซอร์ 2 เข็มด้วยซ้ำไป ฉะนั้น ใครฉีดแอสตราเซเนกา 2 เข็มแล้ว ยังรอไปได้ครับ ภาคใต้ที่ห่วงกันแล้วก็น่ากังวลนะครับเพราะภาคใต้เนี่ยคนติดเชื้อ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเท่ากับ 20% ของที่ติดเชื้อทั้งประเทศทีเดียวครับ คุณหมอโสพลบอกว่า จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ละวันประมาณ 20% ของประเทศ สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส มีการสนับสนุนวัคซีนเพิ่มขึ้นแล้ว ปลัดกระทรวงสาธารณสุขสั่งการให้เพิ่มวัคซีนเป็นพิเศษ จะมีการระดมฉีด ในสัปดาห์หน้าเป็นการป้องกัน โรคระบาดในระยะต่อไป แล้วก็ต้องเราเฝ้าระวังสอบสวนและควบคุมโรค ใน จุดที่มีการระบาด มีการแยกผู้ติดเชื้อออกมาจากชุมชน เพื่อนำเข้าสู่การรักษาพยาบาลเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อนั้นติดกันในชุมชนแล้วครับไม่ใช่คลัสเตอร์ก็มีแต่ในชุมชนมากขึ้น คุณหมอโสพลพูดถึงการครอบคลุมของการรับวัคซีนในกลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปบอกว่าในพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดมีการครอบคลุมเข็มแรก 66.2% เข็ม 2 44.2% และฉีดเข็มแรกทั่วประเทศแล้ว 59% เข็ม 2 42.6% นี่คือภาพรวมที่เห็น ถามว่าการฉีดวัคซีนสัปดาห์นี้ในกลุ่มอายุ 12-17 มีอาการข้างเคียงอย่างไรบ้าง คุณหมอโสพลบอกว่า จากการติดตามอาการอันไม่พึงประสงค์เนี่ยพบว่ามีอาการเจ็บบวมร้อนบริเวณที่ฉีด บางกรณีเด็กมีอาการเวียนศีรษะบ้าง เหมือนจะเป็นลมก็มีอาเจียนแต่พบไม่มาก ปฐมพยาบาลก็ดีขึ้น เป็นที่น่าสังเกตการฉีดวัคซีน รวม คนจำนวนมากเด็กจะมีความกลัวเกิดอาการคล้ายๆกันฉะนั้นการจัดสถานที่ฉีดวัคซีนควรโปร่งไม่แออัดเปิดเพลงเพื่อจะผ่อนคลายความเครียด เปิดเพลงด้วยนะครับเด็กๆไม่ชอบบรรยากาศที่แออัด ฉะนั้นต้องหาที่โปร่ง มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเหมือนกันซึ่งเป็นความจริง เพราะว่าเด็กไม่คุ้นเคย มีความกลัวถ้าหากเป็นการฉีดวัคซีนในที่คับแคบ ดังนั้นจึงหาที่ไม่แออัดที่โปร่งและก็เปิดเพลงเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ด้วยนะครับ และก็ควรให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ รวมถึงอาการรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบแต่หายได้ครับ คุณหมอโสภณพูดว่ากรุณา เข้าใจว่า กรณีมี3รายที่ได้รับ อาการยืนยันว่ามีอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้นเป็นรายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านั้น ที่มีการฉีดวัคซีนในเด็กไม่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนเพราะเริ่มฉีดวันที่4ตุลายังเร็วไป ต้องเฝ้าระวังก่อน นี่เลยครับ แล้วถ้าจะฉีดเข็ม2ให้กับเด็กนักเรียนล่ะ คุณหมอโสภณบอกว่ากรณีเป็นเด็กชายและเด็กหญิงอายุ 16-18 ให้ฉีด2เข็มปกติ เด็กทั้งผู้ชายและผู้หญิงอายุ 12-16 ถ้าเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวก็ให้ฉีด2เข็ม เพราะถ้ามีโรคประจำตัว และป่วยโควิด -19 จะมีอาการรุนแรงได้ กรณีเด็กอายุ 12 ปีหรือต่ำกว่า 16 ปีร่างกายแข็งแรงดีต้องรอประเมินผลข้างเคียงที่ออกมา ว่ามีอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่กังวลนั้นหรือไม่ จะเกิดในเด็กไทยเหมือนในต่างประเทศหรือไม่ เบื้องต้นมีตัวเลขเด็กนักเรียนชายประมาณ2ล้านคนหรือครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ การฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้เด็กอายุ5ถึง11 ปีนั้นคุณหมอโสภณบอกว่า ไฟเซอร์ขณะนี้ใช้กับเด็ก12 ปีขึ้นไปนะครับ ในต่างประเทศมีข้อมูลในการวิจัยใหม่ๆว่า มีการใช้ได้ผลดีกับเด็กอายุ 5 ถึง 11 แต่ว่า ต้องรอบริษัท คือไฟเซอร์เนี่ยมาขึ้นทะเบียนเพื่อให้สามารถใช้ในเด็กอายุน้อยลงได้บริษัทยังไม่ได้นำ ยื่นเอกสารเพื่อปรับข้อบ่งชี้ในการใช้วัคซีนถือว่าต้องฉีดได้ ให้กับผู้มีอายุ 12 ปีขึ้นไปก่อนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนี่คือข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนซึ่งผมเชื่อว่า ต้องชี้แจงกันโดยเฉพาะสำหรับผู้ปกครองที่ยังหวั่นไหว ที่ยังไม่แน่ใจและที่ ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียแล้วแชร์กันก็เกิดความตกอกตกใจว่า มันมีอาการร้ายแรงอย่างที่มีการ ส่งข่าวกันหรือไม่ คุณหมอยืนยันนะครับว่าไม่มีและข้อมูลบางเรื่องบางราวนั้น เป็นการสร้างข่าวเกินเหตุเป็น misinformation เป็นข้อมูลที่ผิดเป็นข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามและเกาะติดอยากให้เยาวชนของเราได้ฉีดครับเพื่อจะกลับไปโรงเรียนเพื่อที่จะไม่แพร่เชื้อให้กับ คนในบ้านพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยายคุณตา เพราะว่า ช่วงหลังนี้การติดเชื้อจำนวนไม่น้อยเกิดขึ้นในบ้านเกิดขึ้นในชุมชนจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการสกัดกั้นป้องกันไม่ให้ผ่านไปถึงจุดนั้น ฉะนั้นผมจับตาดูพายุลูกใหม่นะครับ Lion Rock เข้ามาตอนนี้เราต้องดูว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย Lion Rock จะสลายตัวอ่อนตัวลงยังไงแต่ฝนมาแน่ ลูกที่3 Lion Rock เสร็จ เตี้ยนหมู่ Lion Rock ตอนนี้ กัมซาปาซูครับ กัมปาซูนี่ชื่อญี่ปุ่นและลูกนี้กำลังก่อตัวและกำลังมาทิศทางนี้เหมือนกันฉะนั้นต้องจับตาดูทุกฝีก้าวหลังจากนั้นก็มีลูกใหม่ที่ยังไม่มีชื่อเป็นพายุ depression ดังนั้นนี่คือภาพใหญ่ที่เราต้องติดตามทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมและอย่าลืม ดูแลตัวเองสุขภาพ ใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆและ ห้ามประมาทเป็นอันขาดตัวเลขคนติดเชื้อประจำวันยังไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วถ้าเราวัดคนติดเชื้อ จากการตรวจ ATK บวกกับเช็คด้วย RT-PCR ตัวเลขก็ยังใกล้ๆ 20,000 นะครับ ไม่ใช่ ต่ำมาใกล้ๆ 10,000 ไปดันอยู่ข้างบนนั้นใกล้ๆ 20,000 ดังนั้นห้ามประมาทเป็นอันขาดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ